กาลครั้งหนึ่งณบึงเล็กๆแห่งหนึ่งมีเต่าน้อยชื่อต๊อกแต๊กอาศัยอยู่ต๊อกแต๊กเป็นเต่าที่เดินช้าที่สุดในป่าทำให้มันมักถูกเพื่อนๆล้อ ช้าแบบนี้คงไปไม่ถึงไหนแน่ๆต๊อกแต๊กรู้สึกเศร้ามันอยากวิ่งเร็วเหมือนกระต่ายบ้างวันหนึ่งมันเดินไปเจอรองเท้าวิเศษคู่หนึ่งวางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ถ้าเราสวมมัน เราคงวิ่งเร็วได้แน่ๆต๊อกแต๊กคิด มันลองสวมรองเท้าแล้วออกวิ่งทันใดนั้นต๊อกแต๊กรู้สึกตัวเบา และวิ่งได้เร็วจริงๆ มันดีใจมากและรีบไปอวดเพื่อนๆแต่ระหว่างที่วิ่งเร็วอยู่นั้นต๊อกแต๊กกลับควบคุมไม่ได้มันลื่นไถลตกลงไปในพุ่มไม้ โอ้ย เจ็บจัง กระต่ายและเพื่อนๆรีบมาช่วย เจ้าสบายดีไหม กระรอกถามด้วยความเป็นห่วง ต๊อกแต๊กพยักหน้าแล้วคิดได้ว่าข้าอาจเดินช้าแต่ข้าปลอดภัย และถึงที่หมายได้เหมือนกัน ตั้งแต่นั้นมาต๊อกแต๊กก็ถอดรองเท้าวิเศษ และภูมิใจในความเร็วของตัวเองไม่ว่าเดินช้า หรือเร็วทุกคนก็มีเส้นทางของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงภูมิใจในตัวเองไม่ต้องเปรียบเทียบกับผู้อื่นเพราะทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง